อีกสักครู่หนึ่งนะครับจากนี้ไปประมาณสามกิโลนะฮะเราจะเจอศาลขององค์เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับ รบกวนท่านผู้ชมทุกท่านตามผมมาเลยครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมมาถึงแล้วนะครับยังศาลขององค์พ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับและด้านในนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเดินชมไปรอบๆพร้อมกันเลยครับว่าด้านในเนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง ตามผมมาเลยครับ นี่คือสภาพบรรยากาศนะครับผม ลานตรงนี้นะฮะจะเป็นลานที่เวลาที่เขามีงานประจำปีหรือมีงานสมโภชเขาก็จะจัดกันที่ลานตรงนี้นะครับเป็นลานอเนกประสงค์ฮะลานน้ำพุเขาเรียกนะครับ หลังจากที่ผมได้ไหว้สักการะขอพรองค์เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขึ้นไปยังศาลบริเวณที่มีรูปปั้นขององค์พ่อพันท้ายนรสิงห์ประดิษฐานอยู่นะครับ ตามผมมาเลยครับ จากที่ได้ทำการสักการะบูชาเป็นที่เรียบร้อยจากทางด้านล่างแล้วนะครับท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมเดินขึ้นมายังสถานที่ที่มีรูปปั้นขององค์เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์ประดิษฐานอยู่ครับ ซึ่งสถานที่ตรงนี้นะครับ เชื่อกันว่าบุคคลที่มาสักการะเนี่ยจะได้พรนะครับ ก็คือสถานที่ตรงนี้นะครับ คนจะขึ้นมา ปิดทององค์เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับว่ามี องค์เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
แวววับ จาก หัวใจ เคล้าแสงใต้ งามจับตา นวล แสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า ครามเมื่อ แสงไฟ ส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ
ถ้ามายังศาลขององค์เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์แล้วนะครับ
ที่เรา
สิ่งหนึ่งที่จะสะดุดตาท่านผู้ชมนะครับ ก็คือจะเป็นไก่นะฮะที่เขานำมาแก้บนกันนะครับ ไก่พวกนี้นะครับเชื่อกันว่านะครับองค์เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์เนี่ยตอนที่ท่านยังหนุ่มเนี่ยท่านชอบกีฬากีฬาประเภทหนึ่งนะครับก็คือตีไก่นี่เองนะฮะทำให้คนที่เขามาขอพรหรือบนบานศาลกล่าว แล้วได้ดังที่สมปรารถนาเนี่ยนะครับเขาก็จะนำไก่ชนพวกนี้นะครับมาถวายให้กับองค์เจ้าพ่อพันท้ายนรสิงห์เพื่อเป็นเครื่องบูชาครับผม